อันนี้ พยายก่อนไปตามเรื่อง ถ่ายวิดีโอ ออกอากาศ หาดวงดีวาสนาส่งให้ คงสิได้ล้าน วิว ลำบอกเมื่อทุกหมู่บ้าน เขตทินดินตำบล ทั้งอำเภอ ทุ่งเขาหลวง ทั่วร้อยเอ็ดเฮานี้ ฝากเนี่ยเด้อพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai By Nang ฝากกดไลค์กดแชร์ เอียเด้อลุงป้า ดีบ่ดีอภัยบาง อภัยนางผู้ร้องเอวเสียงบ่เจ้าวาดบ่ให้ อภัยข้าผู้ว่าก่อน น้ำมาก่อนผู้ข้า เพียรนภาเป็นซื้อ ขอให้จำจื้อไว้ไปนายาสลง บ้านก็อยู่ส่งส่งอำเภอทงเขาหลวง บ้านวายลืมตำบลมาบ้า ให้ไปหามาแบ แวะไปกินข้าวน้ำสาแล้วจังค่อยกาย เชิญพ่อแม่น้องไอ ไปพยายามทำหา เพียรนภายินดีต้อนรับ คู่สุคน เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาอีกแล้วพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ช่วงเดินทางไปเฮ็ดงานท่านผู้ชมเด้อ วันหยุดพี่น้องก็เฮ็ดงานคือเก่านั่นล่ะ ทำงานทุกวันนะคะท่านผู้ชม ทั้งทำงานทั้งขายกับข้าวโอ้ยเสียเงินไปไปใส่ท่านผู้ชม <laughs> หยอกหยอกพี่น้อง <laughs> หยอกหยอกบ่อึดหมองใหม่แล้วพี่น้อง <laughs> มีหลายซะเหลือเกินท่านผู้ชม อยากพักพี่น้อง ความขยันอยู่ที่ไหนความขยันก็อยู่ที่นั่นนะคะท่านผู้ชม <laughs> Make sense บ่ สักวันหนึ่งมันต้องเป็นของเรา พี่น้องถ้าเราขยัน ขยันอย่างเดียวไม่ได้นะท่านผู้ชม มันต้องมีโอกาสมีโอกาส ความขยันถ้าไม่มีโอกาสมันก็ไม่ได้นะคะท่านผู้ชม มันก็จะอยู่ ซื่อๆคือแขวตั้งเทิงนะ อยู่เฉยๆคือแขวตั้งเทิงก็หมายถึง มีแต่ข้างล่างมันมูฟเอ้ยมีแต่ข้างล่าง <laughs> มีแต่ข้างล่างมันขยับนะคะแค้วน่ะฟันนะท่านผู้ชมสังเกตดูนะเวลาเราพูดนะ เวลาเราพูดน่ะ ฟันข้างบนน่ะ มันจะไม่ขยับนะ มีแต่ข้างล่างงับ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 อยู่ สังเกตเบิ่งเด้อไปเว้าใส่เบิ่งผู้ใดบ่เสีย กษัตริย์เขาสิเอิ้นว่าอยู่ซื่อๆคือแขวทั้งเทิงเนี่ยห้ามเว้าประมาณนั้นนะ Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ว่าว่ากัน วันนี้ก็อากาศดีก็จะ ก็จะสบายใจนิดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ถ้ามีดงมีแดดประมาณนี้ คนอยู่เมืองนอกท่านผู้ชมกันพออากาศที่แบบว่า ฮ้อนหลายก็ไหม้คือว่าล่ะวะ อากาศพอดีพอดีมันก็สิ สดชื่นไปในตัวของมันเองนะคะท่านผู้ชม มันจะเป็นจั่งซั้นพี่น้อง คนอยู่เมืองนอกตื่นเต้นกับแสงแดดเด้อพี่น้อง เพราะว่าถ้าหน้าหนาวนี่โอ้ยหาแดดก็บ่พอ อยู่แต่ในบ้านประมาณนั้น Ow-Ti-Sabai-Jai by นางก็สิคลิปกินก็สิมื้อออกมื้อบอเด้อพี่น้องเนาะอาทิตย์ละเทื่อสิประมาณพยายามเฮ็ด เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่างาน งานยุ่ง งานยุ่งทั้งออเดอร์ขายกับข้าวนะคะ ขายกับข้าว ก็มีเกือบทุกวันนะคะท่านผู้ชม แล้วแต่ท่านผู้ชมจะสั่งนะคะ อยากกินอะไรก็สั่งมานะคะ สั่งได้ทุกอย่างท่านผู้ชม คนสวยก็จะเอาไปขายทุกเช้านะคะ บองปลาแดกพี่น้อง มีป่นมี ส้มผักก็มีเด้อพี่น้องเด้อสั่งได้พี่น้อง เนื้อแดดเดียวมีทุกมื้อ ซุปบักเขือซุปบักหมี่แล้วแต่ก้อยงัวก้อยขมมีหมดแล้วพี่น้องสิมักขั่วมักบ่ขั่ว สั่งได้หมดพี่น้องที่สบายใจใบนั่ง Ow-Ti-Sabai-Jai พี่น้อง แล้วแต่คุณผู้ชมจะสั่งนะคะ <laughs> วันหยุดบ่วันหยุด Ow-Ti-Sabai-Jai by นางก็จัดเต็มเลยพี่น้องมันเป็นคนแบบว่า คนรักสวยรักงามอ่ะ เสียไหมก็มองไงก็มันรักสวยรักงามอ่ะเนาะคนเนาะตื่นเช้าขึ้นมาก็อาบน้ำแต่งตัว จะไปทำอะไรล่ะถ้าไม่แต่งหน้าทาปากเนาะ คนเรามัน ชอบไม่เหมือนกันท่านผู้ชมบางคนก็เป็นซกมกไม่แต่งก็ได้ง่ายๆอะไรแบบนี้แต่เราไม่ใช่นะคะท่านผู้ชม เราเป็นคนรักสวยรักงาม ตื่นมาถ้าไม่สวยมันจะออกบ้านไม่ได้ ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินประมาณนั้นนะคะท่านผู้ชม บ่ว่ากันพี่น้องแล้วแต่ผู้มัก Ow-Ti-Sabai-Jai พี่น้อง มักไผมักมันบ่ว่ากัน กันว่ากันมันบ่สำบายใจ ทั้งบ้านข่อยมีหมอลำเอ้ยมีบุญบั้งไฟพี่น้องโอ้ยตะม่วนหลายม่วนอุ้ยปุ้ยอยู่เห็นเกล่นขี้ตมกัน ได้ยินข่าวว่า อ่ามีสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นว่าซั่นว่า ฝนตกห่ำว่าซั่น ฟังเสียงเว้าว่าฝนตกห่ำโอ้ยเศร้าโลดมันก็บ่ม่วนแล้ว โชคไม่ดี บุญบั้งไฟคือสิบ่พ้อนำเพิ่นดอกพันท่านผู้ชม มันอยู่ในช่วงระหว่างเอ่องานยุ่งนะคะท่านผู้ชม มันจะเป็นงานโรงเรียนงานเอ่อ งานแต่งช่วงนี้เยอะ ทิ้งไม่ได้เลย ทิ้งไม่ได้เลยลูกค้าเยอะมากเลย พวกชุดพวกอะไรเนี่ย จะกลับได้ก็เป็นช่วงเอ่อ ปีใหม่นะคะคริสต์มาสเป็นปีใหม่นี่แหละจะจะกลับได้ ช่วงนี้แหละช่วงที่มัน ลูกค้าเบาๆลงหน่อย ก็คงจะไม่ได้กลับประมาณอีกสิบปีลูกว่า Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang สิบ่มีโอกาสได้เที่ยวอีกเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เพราะหยังวะติเพราะว่า Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang สิซื้อบ้านท่านผู้ชม สิซื้อบ้านนี่ลูกแต่ก็เป็นหนี้ใหญ่เนาะ ก็เลยสิบ่ได้ไปเที่ยวหันนะพี่น้องก็สิเก็บเงินพี่น้อง เก็บเงินไว้ผ่อนบ้านนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวสิพาทัวร์เด้อพี่น้องเด้อ พาทัวร์บ้านบ่ทันได้เอ่อ ท่านได้เซ็นสัญญากันดอก สิเป็นจังใดบ่ ธนาคารว่าวางในหูบ่ ว่าข่อยคือได้เงินเอ่อเกษียณหลายเด้อพะนะ โอ้ยโอ้พี่ปอบสูสูมีหน้าที่ทำการเงินสูก็เฮ็ดไปสูสิมายุ่งหยังกับเงินกูของขึ้นเลยข่อย ของขึ้นเลย อีหยังวะที่มาถามกูว่าเป็นหยังคือได้หลายแท้พะนะ เอ้ากูสิไปฮู้ติเขาโอนมาสั่นกูก็ได้จังซี่ว่าซั่นดอกเออสูอยากถามสูเออสูอยากฮู้สูก็ไปถามหม่องเอ่อ เมืองที่เอ้ยที่หม่องเฮ็ดงานลาวออกของพ่อใหญ่เนาะ สูก็โทรไปถามเขาติล่ะสิมาถามกูหยังกูสิฮู้หยังเขาโอนมากูก็เอาไปตามนั่น มันได้หลายเกินพะนะ โอ้ยสูสิมาถุงเท่ากันมาหยังเนาะบัดนี้ สูมีหน้าที่ปล่อยเงินกู้ยืมสูก็กู้มาสูสิมาเดือดร้อนหยังก็ว่ากูได้น้อยหลายๆเนาะแม่นบ่เจ้าว่าบ่โอเคท่านผู้ชมฮอดร้านแล้ว <laughs> ข้าตะไคร้โอโม <laughs> พบกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายปูนๆ